และนี่ก็คือ ตอนที่ลูฟี่ครับตะลุยเกาะลอยฟ้า หยอ เฮ้ย เออ อ้าเจอ ทองคำครับ เป็นจังหวะที่ สู้กับ ก็อตเอเนลนะครับลูฟี่เออ
落ちろ、空島と共に。
ยอและนี่ก็คือ ริเจ็ค นักรบของเผ่าลอยฟ้านะครับ เนี่ยเป็นศึก ที่ดูเดือดทีเดียวนะครับ แล้วก็ พี่ลูฟี่เรานะครับ จังหวะ ตะลุยแบกลูกตุ้มเหล็ก ทองคำขึ้นไปด้วย เฮ้ย พี่ก๊อตเอเนลครับเทพเจ้าสายฟ้าของเรา เจอกับมนุษย์ยางยืด เนี่ย มาเพื่อปราบ ก๊อต สายฟ้าโดยเฉพาะครับ ไป อืออืออู้อาอย่า เฮ้ย ไปเลย บุ้ม เคโอ เออ